อ๋อ มาริเน็ตแข็งใจเอาไว้ต่อต้านมันให้ได้
อันแมสเกอร์ฉันคือโมนาถ้าเธอได้รู้ตัวตนภายใต้หน้ากากของไอดอลเธอแล้วมันก็จะไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธเธออีกถูกไหม
ถูกต้อง
ขอละต่อต้านมันอย่าฟังที่มันพูด
ฉันจะมอบพลังให้เธอมองเห็นอะไรก็ตามที่อยู่หลังหน้ากากขอแค่ส่งมิราคิวลัสของเลดี้บัคกับแคทนัวมาเป็นการตอบแทน
มาริเน็ตจูบฉัน ขอโทษนะฉันไม่น่าจูบเธออีกรอบแต่ว่าเธอไม่ฟังฉันเลยฉันแค่พยายามช่วยเธอปกป้องเธอนั่นไม่ใช่จูบบอกรักมันเอ่อฉันยิ่งพูดยิ่งแย่
ฉันเกือบถูกผสานอาคุมา นายพูดถูก เราสองคนนี่โง่จริงๆ
ฉันคงประเมินพลังความปรารถนาต่ำเกินไปแต่ว่าฉันรู้สึกถึงอารมณ์แง่ลบของอีกคนแถมเป็นของคนคุ้นเคยซะด้วยสิ
เป็นไปไม่ได้ Ladybug กับแคทนัวควรจะรักกันสิมนต์วิเศษของรสไอศครีมไม่เคยผิดนี่นะ
กราซิเอเตอร์ฉันคือโมนามีคนบังอาจสงสัยในมนต์ของไอศครีมของนายเหรองั้นฉันจะคืนพลังวายร้ายที่นายเคยได้กลับไปให้นายจะได้พิสูจน์กับทุกคนว่าไอศครีมนายไม่เคยพลาดแต่ว่ารอบนี้ฉันจะมอบพลังความสามารถของ Miraculous แห่งความปิติให้แก่นายเป็นการเพิ่มเติมโร พลังแกเป็นของฉันแล้ว โอนไทย จากนี้ไปไอศครีมทุกๆลูกของนายจะมีพลังทำลายล้างไม่ต่างจากการข่วนของเสือแค่โจมตีครั้งเดียวก็ล่อให้ฮีโร่ออกปฏิบัติการได้ฉันขอเพียง Miraculous ของ
Ladybug กับแคทนัวเป็นการตอบแทนฉันรู้หรอกนะแต่ก่อนอื่นเพราะมาริเน็ตทำลายศรัทธาเรื่องรักและไอศครีมของฉันฉันขอไปทำลายชีวิตของเธอให้ละลายซะก่อน
มานี่เร็ว อยู่นี่นะข้างนอกอันตรายจนกว่า Ladybug จะจับเมกาคูม่าได้เดี๋ยวฉันกลับมารับ
อืม
มาริเน็ตเหรอ
ฉันเองฉันขอโทษเธอพูดถูกการรักแคทนัวเป็นความคิดที่แย่มาก
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่ที่เกาะหงส์ฉันต้องการทิกกี้ด่วน
ฮะเฮ้ยเงือ ฮะ เออเออ
กลับเข้าถังขยะซะเจ้าเห็บหมัดอัปลักษณ์
เออเออ
Ladybug กับแคทนัวถูกสร้างมาคู่กันไม่มีใครมาแทรกกลางระหว่างพวกเขาได้เธอทำลายมนต์ขลังไอศครีมฉันมาริเน็ตเธอเอาไปสองลูกเลยรสพินาศกับรสทำลายล้าง
เออ อพยพเร็วเข้าเดี๋ยวนี้
โอ้ทิกกี้ทั้งหมดนี่ฉันผิดเอง
ฉันมั่นใจว่าเธอจะทำให้ทุกอย่างกลับคืนมาได้
ซ่อนตัวนะครับ
ทิกกี้ spot on
ก็อ๋อ อ๋อ
ลงมือกลาซิเอเตอร์ชิงมิราคิวลัสจากมัน
เออ
<laughs> ตัวใหญ่ไปก็เท่านั้นนั่นแหละไม่มีมือก็ชิงไปไม่ได้
อืมคิดแบบนั้นเหรอไอ้เจ้าแมวดื้อด้าน
เฮ้ย คุณเป็นใครถึงมีสิทธิ์มาตัดสินว่าคนอื่นรักกันได้ไม่ได้
ฮะ
ถ้ามาริเน็ตอยากกินไอศครีมกับแคทนัวมันก็เป็นสิทธิ์ของเพื่อนฉัน และถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเสิร์ฟรสไหนให้ งั้นคุณก็ลองไม่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน แล้วให้ลูกค้าเลือกรสเองสิ เข้าใจ
อืม
ฮะ
เอายา